วัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ย่างกุ้ง
อู้ย่างกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ๆ
อู้พี่น้องน่ากินแฮงใส่กับแจ่วซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าชิฟุนเลเด
ลงมือเลย
ระเบ้อเฮ็ดเองนะครับใหญ่แล้ว
ครับ ไงเป็นทหารแล้วค่ะต้องเฮ็ดเอง
ทหารลาว
ตอนยังน้อยความคิดอยากเป็นทหารใหญ่มาเบิ่งเด้อ
เป็นทหาร
ตอนยังน้อยเอ้ยว่าความคิดอยากเป็นหยัง
เป็นตำรวจ ตำรวจมันเป็นผู้หญิงแล้วก็ตากอันนั้นน้ำได้ตากแอร์อะ เจ๊เก็ด
อ๋อคือได้กินเร็วแท้
คือได้กินก่อนหมู่ว่ะ
กากันกินหัว
อืม
อร่อย
อืม
อร่อยมากเลย
ใส่กับแจ่วซีฟู้ด
มันเยิ้มๆ
อ๋อ
อืม
มือปริศนามาอีกแล้ว อืม อืม ตุนจะมัน
อืมฟินมาก
หัวกุ้ง
กินก็ได้กิน อืม
หอมอ่ะ
มันเยอะๆ
อืม
กุ้งนี่เป็นกุ้งแม่น้ำโขง <laughs> เชื่อบ่ อืม
เอ้าส่วนมากกุ้งบ่ได้มาจากทะเลเหรอ
มันอยู่คนละทะเล
น้องหุ่นงงไปเบิดแล้วนะเนี่ย
เนื้อเด้งแห้งหวานด้วย
กันเฮ็ดหยังอะ
บ่บอก
บ่บอกก็รู้
บ่บอกก็บ่
อืม
บิกินดีกว่า บิกินแล้วก็จับเจียวซีฟู้ด
ระเบ้อเพิ่นแกะกุ้งเป็นอยู่เด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ แม่นบ่กันอยากแกะเองแม่นบ่
นั่น บิกิน แซ่บ
กินเบิดเปลือกเลย
หืม นี่ นี่
อืมระเบ้อคือเก่งแท้ว่า
เคยกินเบิดเปลือกบ่
ของไผนี่ ของน้องวุ่นบ่
แม่นแล้ว
หืมไอ้หุ่นบางเงื้อ
ตัวนี้คือใหญ่แฮง อืม
ทำเด้อ กิน กินแบบเปลือก แซ่บ
เอากินเบิดเปลือกเลยบ่
อืม
นี่เอาบ่ อืม
มันกำลังหอนอยู่ สดๆร้อน
เพิ่งออกมาจากเตา
ๆแม่น
ขับรถมาก็เริ่มเย็น
อืม แบบแซ่บเลยอะ
จิ้มหลายๆไปเลย มันจะ
ไผแกะให้ระเบ้อ
แกะเอง
อืม
อืม อืม
อืม ก็กินฟินหนักเลย
ที่น้องวุ่นบ่อยากแกะกุ้งให้ไผก็คือน้องวุ่นก็แกะกุ้งเองบ่เป็นเด้อจ้ะ
กินเบิดให้เบิ่ง
กินเบิดปลาหมดเลย
นี่พี่น้อง น่ากินมากเลย เอ้า กุ้งมันคือเป็นตัวนั่นนี่วะ
มันบ่แม่นหมู
เออ แม่น มันบ่แม่นหมู กุ้งคือเป็นแบบนี้วะ
มันบ่แม่นหมู
มันคือหยังอะ
เอ้า
มันคือหมาน้ำ
มาน่ะมันบ่มีตาไม่ใช่เหรอ
อืม
ฮะ
<laughs> สัตว์ทุกตัวมันต้องมีนา
อุ้ย มันเยิ้ม ตายละ
ตายละตายละ อะไร
อุ๊ย
<laughs> อู้ตัวใหญ่ๆมึงซ้ำมือกันเลย อย่าบอกอย่างเลย อย่าบอก สาธุสาธุอย่าบอกเด้อ
อืม
อยากกินของกันเด้อ ขอเอาให้อุด เดี๋ยวว่าฟังเลยเด้อ อย่าให้ไปกิน
มื้อนี้มายามค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ
เอาของมันก่อน มีแต่มันเยอะๆ
อื้อดีดตาเจ้าของ
ระเบิดเฮ็ดหยังน้อ
อืม
เห็นระเบิดกินแล้วอยากเลย
อ้าว
มัน
บางทีเอื้อว่าก็เป็นคนตลกนะจ๊ะ
หืม อย่าโฟกัสหน้าหนู
บุญยา
บุญ
บ่กินก็ได้
ถึงเวลาแกะแล้วสิ
แกะกุ้งสองตัวเท่ากับ จบคลิป
ไม่รู้
อืม ฟินสุดก็คงสิเป็นหัวกุ้ง
เก็บ บัวเหม็น
เพราะมัน
คือ
เด้งสุดก็คือสิเป็น ตัวกุ้ง
เนื้อ
เนื้อกุ้ง
อืม
กรอบสุดก็น่าสิเป็นเปลือกกุ้ง
แทงปากสุดก็คือสิเป็นหูดังกุ้ง
ฮะ
แทงปาก
ผมกุ้ง
อิหยังนะ ขมกุ้งเหรอ
แม่น
กุ้งมันมีผมด้วยเหรอ
มีกุ้งบักเข็มเบะ
กุ้งปลาเค็ม
อืม ผมกุ้ง
แต่ ผม
หรือเปล่า
อันใดหูดังมัน
มีบ่
กุ้งไข่เนี่ย
บีบไปเดี๋ยวนี้
ระเบ้อได้กินแล้วบ่
ยัง
นี่ จะสอน นี่ แกะนี่ เห็นบ่
โอเค
เออ นั่นแหละ ดึงออกมา
แกะกุ้งก็ได้
ไม่หยุดไม่หย่อน
อื้อหือ ต้นคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลย เอา
เอ้า สิจบคลิปแล้วบ่
อื้อหือ
เด้งดึ๋ง เอาระเบ้อได้แล้ว ปอกแล้วบ่น่ะ
อืม
โอ้ย ปอกแล้วคือกรอบแท้นอ
โอ้ย ไผเฮ็ดได้กินเบิดเปลือก
ยังบ่อิ่มกันบ่นี่
ระเบ้อเอา
น้องวุ้นอิ่มแล้วนะ
ระเบ้อเอาหูดังกุ้งนำบ่
น้องวุ้นอิ่มแล้วนะนี่
ก็น้องวุ้นอิ่ม
เอ้า เป็นหยังเอื้อว่าคือมักเฮ็ดเสียงหมู
ให้บอก
กรอบแฮง
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องวุ้น เอื้อวาย น้องระเบ้อนำเด้อจ้า
ซื้อหอยขั่วซอยแหน่ หอยขั่ว
ซื้อหอยขั่วซอยน้องวุ้น เอื้อวาย น้องระเบ้อแหน่เด้อจ้าพี่น้อง หอยขั่วนี่ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
น้องวายไปขั่วเองพี่น้อง
สามารถเก็บไว้เป็นปี
สามารถเก็บไว้เป็นปีเลยนะพี่น้อง หอยนี่
มีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัด
รีบซื้อนะพี่น้อง
พี่น้องคนใดสนใจฟ้าวกดสั่งเด้อพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้ว ไปขั่วเองกับมือพี่น้อง เบิ่งมือแหล่เบิดเลย
โอเค ระเบ้อฝากแม่ๆ FC แล้ว
ฝากแม่ๆ FC ที่มาติดตามให้น้องระเบ้อ ไอ้วุ้น ไอ้วาย พ่อดำ แม่นกแน่เด้อครับ
จ้า ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยเลยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ